สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ในแปลงอะโวคาโดนะคะ เป็น อ่าเอาอ่าเป็นแปลงอะโวคาโดที่มาปลูกในระยองนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะ เป็น เอ ศูนย์ สาม สี่ นะคะ พันธุ์อะโวคาโดพันธุ์ที่ปลูกในเวียดนามด้วยนะคะ อันนี้ก็ลักษณะเด่นของพันธุ์ เอ ศูนย์ สาม สี่ นะคะ ก็มีผลเรียวยาวเหมือนแตงกวาญี่ปุ่นนะคะ เปลือก ของเขาจะเป็นสีเขียวเหนียวเนียนหวานนะคะ เกิดจากการผสมผสาน พันธุ์ระหว่างแฮสกับรัสเซลนะคะ อันนี้ ขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ ที่เราไป ศึกษามาอะไรประมาณนี้นะคะ ศึกษาให้ตัวเองด้วย ศึกษาให้กับ คน เพื่อนๆด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ที่เข้ามาชมรับชมนะคะ ก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ เอ ศูนย์ สาม สี่ นะคะ ใบสวยนะคะ ใบสวยมากเลยนะคะ แล้วเขาก็ทนทานนะคะ ต่อสภาพอากาศร้อนและแห้งได้ดีนะคะ ก็คือเหมาะกับปลูกบ้านเราอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าบ้านเราอากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนจริงๆนะคะ เขาก็จะทนทานนะคะ กับสภาพอากาศร้อนแล้วก็อากาศแห้งแล้งอะไรประมาณนี้ นี่นะคะ ก็จะเป็น เอ ศูนย์ สาม สี่ ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่จ้ะ เอ ศูนย์ สาม สี่ นะคะกำลังโตเลยค่ะ เขาได้น้ำฝนด้วยนะคะ และเราตกแต่งกิ่งด้วย และเราอาศัยปุ๋ยด้วยนะคะ มันหลายๆอย่างนะคะ ก็ทำให้เติบโตเร็วแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เอ ศูนย์ สาม สี่ นะคะ ทุกคน แบบนี้เลยนะจ๊ะ อันนี้เป็น อะโวคาโดนะคะ พัน เอ ศูนย์ สาม สี่ นะคะ พันยาวๆพันลูกยาวๆนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยหน่อยนะคะ นี่ ต้นกำลังสวยเลยค่ะ ต้นใหญ่เลย นี่นะคะ พัน เอ ศูนย์ สาม สี่ ค่ะ ด้วยความที่ว่าเรามีพื้นที่น้อยนะคะ เราก็เลยปลูกถี่นิดนึงเนาะ อ่าเราก็ทดลองปลูกในระยองนะคะ ว่าระยองเขาจะมีผลผลิตดีไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าผลผลิตดีก็ดีใจค่ะ เดี๋ยวเราติดตามผลไปด้วยกันนะคะ เอ ศูนย์ สาม สี่ ค่ะ ตอนนี้นะคะเขาก็จะเป็นใบแก่นะคะ ใบแก่เพราะว่ายอดเขาก็เริ่มมีออกบ้างนะคะ นี่ เริ่มออกยอดบ้าง แต่ถ้า อ่า เราใส่ปุ๋ยนะคะ ก็จะกระตุ้นยอดเหมือนกันนะคะ นี่ อันนี้ก็จะใส่ปุ๋ยเดือนละครั้งนะคะ เดือนละครั้ง อ่าส่วนมากถ้าต้นขนาดนี้เราก็ใส่เพียงสามกำมือหรือว่าสี่กำมือ อ่าไม่ใหญ่นะคะ เล็กๆนะคะ ของกำมือของผู้หญิงอะค่ะ ก็จะไม่ใหญ่เกินนะคะ นี่นะคะ อืมใบกำลังสวยเลยค่ะทุกคน อันเนี้ยเขาจะไม่ค่อยมี โรคเท่าไหร่นะคะแมลงรบกวนก็ไม่เท่าไหร่นะคะ อันนี้ นี่นะคะ สวยมากค่ะทุกคนกำลังสะพรั่งเลยนะคะ ลมกำลังมาเลยนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ